ค่า pH ของผนังคอนกรีตเราจะอยู่ที่ไม่ควรมีค่าความชื้นเกิน เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบวัดค่าความชื้นในผนังคอนกรีต สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างอ๊อดนะครับ เราอยู่ในขั้นตอนการทาสีนะครับ ก่อนขั้นตอนการทาสีเราจะทำการ ตรวจเช็ค ผนังคอนกรีตก่อนนะครับ ว่ามีความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คค่าความเป็นกรดเป็นด่างในคอนกรีตนะครับ โดยที่เรามีเครื่องมือที่จะใช้ทำการทดสอบดังนี้นะครับโปรติมิเตอร์ที่จะทำการวัดค่าความชื้นในผนังคอนกรีตนะครับ และก็ตัวกระดาษลิสมัสนะครับที่จะทำการวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างใน ผนังคอนกรีตนะครับ ผู้ผลิตสีนิปปอนเพนต์จะแนะนำว่าในการทาสีไม่ควรมีค่าความชื้นเกิน 14% นะครับ แล้วก็ค่าความเป็นด่างไม่เกิน 8% นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบวัดค่าความชื้นในผนังคอนกรีตกันก่อนเลยนะครับ นี่คือเครื่อง วัดความชื้นใน วัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นยี่ห้อ XTEC MO50 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ จะมีเขี้ยวในการจิ้มเข้าไปในผนังคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยววัดอีกรอบนะครับ วัดหลายๆจุดนะครับ แล้วทำหาค่าเฉลี่ยนะครับ นะครับนี่ก็คือ ความชื้นในผนังคอนกรีตของเรานะครับ ก็วัดหลายๆจุดนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่ 11 จนถึง 14 นิดๆนะครับ ก็ในที่นี้ก็ถือว่ายอมรับได้ในการทาสีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการวัดค่าความเป็นด่างในผนังคอนกรีตกันนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือนะครับ กระดาษทดสอบนะครับ หรือกระดาษลิสมัสนั่นเองนะครับ ให้ค่าความ เป็นกรดด่างตั้งแต่ 4.5 จนถึง 9 นะครับ ตัวนี้จะให้ค่าที่ละเอียดนะครับ แบ่งเป็นทีละขยับทีละ 0.5 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระดาษเทสแบบ 2 แถบนะครับ นี่จะเป็นสีของกระดาษก่อนทำการทดสอบนะครับ ในที่นี้เราต้องการค่าความเป็นด่างที่ไม่เกิน 8 นะครับ หลังจากทำการทดสอบเราจะมาเทียบดูนะครับว่าค่าความเป็นด่างเราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีการทดสอบกันเลยนะครับ ผมจะใช้ตัวน้ำนะครับในการละลายเทไปที่ผนังเพื่อให้น้ำชุ่มนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แปะลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้แผ่นได้สัมผัสกับคอนกรีตได้อย่างเต็มที่นะครับ เราเทน้ำลงไปนะครับ แล้วก็เอานี้แปะลงไปนะฮะ พอชุ่มแล้วก็ ได้สีมาแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าสีตัวนี้จะ มีค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ค่า pH ของผนังคอนกรีตเราจะอยู่ที่ 7.5 ถึง 8 ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งไม่เกิน 8 ตามมาตรฐานของผู้ผลิตสีแนะนำมานะครับ สำหรับการทดสอบความชื้นในผนังคอนกรีตผลที่ได้ก็คือว่าความชื้นอยู่ในช่วง 12 ถึง 14% นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่าน นะครับ แล้วก็ ค่าความเป็นด่างของเราก็จะอยู่ที่ในช่วง 7.5 ถึง 8 นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค อยู่ในค่าที่ทางผู้ผลิตสีแนะนำมานะครับ ซึ่งการทดสอบนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถทำการทาสีรองพื้น แล้วก็สีจริงก็จะทำให้สีนั้นยึดเกาะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้อายุการใช้งานของสีนั้นยาวนานคงทน อันนี้คือรายละเอียดที่ทางแอ็ดไมรได้เติมเต็มให้กับลูกค้านะครับสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับ ทางเราจะนำข้อซักถามต่างๆ นั้นมาทำการตอบคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างอ๊อดนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ